เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับสำหรับในคลิปนี้ครับตามชื่อคลิปเลยซื้อเตียงใหม่ครับคุณผู้ชมคือมันฟังดูแบบไม่ตื่นเต้นใช่ไหมครับซื้อเตียงใหม่ถ่ายทำไมวะแต่สำหรับคนแบบบูมเนี่ยมันไม่ใช่เว้ยคือทั้งชีวิตนะครับบูมไม่เคยนอนเตียงมาทั้งชีวิตเลยนะครับบูมจะนอนเสื่อหรือไม่ก็ฟูกแข็งๆนะครับแข็งๆถูกๆเลยนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบใช้ชีวิตสมถะมากมาตั้งแต่เด็กนะครับเรียกได้ว่าแบบไม่เคยนอนเตียงดีๆเลยนะครับครั้งนี้ก็จะเป็นวันแรกนะครับที่มันมีเตียงนอนหลับฝันดีละก็เลยมาถ่ายเป็น moment ไว้นะครับหลายๆคนก็อาจจะยังไม่เข้าใจบางคนมีเตียงนอนอยู่แล้วใช่ไหมนะฮะบูมนี่เพิ่งเคยมีเตียงครั้งแรกนะครับ ไปรับชมคลิปเลยดีกว่า let's go ครับ เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizzTV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับวันนี้อยู่กับบ้านขยะอีกแล้วนะครับเพิ่มเติมเลยคือ นี่คือสภาพร่างบ้านนะครับก็จะเริ่มกลับมาเป็นขยะอีกแล้วใช่ไหมครับนะแต่ว่าจริงๆคือสภาพที่เห็นนี่คือสภาพที่แบบเหมือนกับว่าบูมเนี่ยต้องอพยพของจากในห้องนะครับจาก part ที่แล้วใช่ไหม part ที่แล้วนะฮะน้ำระเบิดนะครับน้ำระเบิดหลังบ้านด้วยน้ำแม่งนองเต็มตลิ่งเข้ามาในห้องไอ้บูมนะครับแล้วก็สุดท้ายคือบูมเนี่ยก็ต้องย้ายของออกมานอนข้างนอกเว้ยคุณผู้ชมเลยเรียกได้ว่า นอนข้างในไม่ได้ละนะครับไม่ได้น้ำท่วมบ้านใครจะเชื่อนะฮะบูมสั่งที่นอนมาใหม่นะฮะเรียกได้ว่ามันจะกลายเป็นบูมอัปเกรดนะครับนี่ มันจะเด้ง โง่ตึงตึง นะโอ้นี่ความฝันในวัยเด็กบูมเลยนะเนี่ยอะไรเนี่ย เครื่องกรองอากาศปิดเสียงดัง โหนี่ บูมนี่สั่งที่นอนจากอังกฤษมาเลยนะ นี่ import จากอังกฤษเลยนะคือยี่ห้อนี้นะครับยี่ห้อสิงโตเนี่ยไอ้ Dunlopillo เนี่ยเป็นยี่ห้อค่อนข้างแพงนิดนึงนะครับคือเฉพาะตัว ที่นอนเนี่ยประมาณ 40,000 ละคือทั้งชีวิตนี่บูมไม่เคยนอนแบบนี้เลยใช่ไหม
ไม่เคย
ตามความจริงคือไม่เคยจริงๆใช่ไหม
ใช่ปกติที่บ้านเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องนอนใช่ไหมอะก่อนเออ
บ้านชาวบ้านนะบูมเป็นบ้านที่แบบค้าขายคุณแม่ค้าขายคุณพ่อ
บ้านเช่า
บ้านเช่า นะเรื่องที่นอนเราก็นอนแบบบูมก็จะนอนฟูกมาตลอดนะครับคือถ้าใครดูคลิปบูมมาตลอดนะฮะคือที่ผ่านมาเนี่ยบูมจะนอนเป็นที่นอนพื้นเลยนะฮะแบบติดพื้นเลยใช่ไหม แล้วมันก็ นอนไปอย่างนั้นน่ะ ที่นอนแบบ แผ่นปูบ้าอะไรไม่รู้ 1,000 บาทบูมมันก็นอนได้ละแล้วนอนมาตลอด2 ปีไว้วันนี้
นอนเสือก็ยังนอนได้เลย
ใช่ไหมนอนเสื่อก็นอนได้ใช่ไหมถึงเวลาแล้วบูมที่มึงจะให้รางวัลชีวิตตัวเอง
นอนไม่หลับแน่เลย
นอนไม่หลับทำไมนอนไม่หลับวะตื่นเต้น
ไม่ใช่ตื่นเต้นเปลี่ยนเนี่ยเปลี่ยนอารมณ์
อ๋อมันไม่ชินนะครับก็จริงๆอยากจะบอกแนะนำน้องๆนะครับที่ดูคลิปนี้เนี่ย พวกพี่ไม่ได้อวดรวยนะครับแต่ว่าถ้าสักวันหนึ่งนะครับน้องๆโตขึ้นมาเนี่ยแล้วมีเงินนะครับน้องควรให้ความสำคัญกับเรื่องการนอน
ใช่
นะครับเพราะว่าการนอนเนี่ยน้องต้องนอนทุกวันถูกไหมครับการนอนการกินมันคือส่วนหนึ่งของชีวิตเวลานอนเนี่ยเรานอนวันหนึ่ง8 ถึง 10 ชั่วโมงนะครับถ้าเรานอนไม่สบายเนี่ยตื่นมาเราหงุดหงิดแน่นอนใช่ไหมก่อนหน้านี้บูมนอนกับพื้นเนี่ย มีปัญหาคือแบบน้ำมันตู้มมันไหลเข้ามาใช่ป่ะตู้มไหลมันนองเข้ามานะครับแล้วไอ้เสื่อน้ำมันเนี่ย มันก็เก็บน้ำไว้ข้างล่างเว้ย
ใช่
แล้วมันก็เอาน้ำไปนองจนที่นอนบูมต้องซัดทิ้งอย่างที่ part ที่แล้วอ่ะ
หมดเลย
หมดเลยนะครับ
ทิ้งเกลี้ยง
เกลี้ยงทีนี้คือเราไปสั่งเตียงมานะครับเป็นเตียงค่อนข้างดีนิดนึงแล้วก็ ให้เขาทำขาใหม่
ยกสูงด้วย
นะครับเป็นขายกสูงจากพื้น5นิ้วเนี่ยก็คือน้ำเนี่ยคงไม่ท่วมขึ้นมาท่วม5นิ้วหรอกมั้ง
ย้ายบ้านไอ้เหี้ย
ย้ายบ้านเนี่ย
เออ
ดูมึงนั่งเหมือนมึงกำลังจะถ่ายหนังโป๊เลย <laughs> เฮ้ยจริงนะเหมือนฉากหนังโป๊ที่นางเอกแม่งรอกูสัมภาษณ์ เล่งด้วย
ผ่านเลยที่ผ่านเลย
เฮ้ยจริงๆคือมันจะมีข้างนอกอีกนี่เขาแถมมา
เออ ใช่กูเห็นแล้ว
ใช่อันนี้คือ
นิ่มกว่านี้เนี่ย
มันเป็นฟูกรองนอนนะครับคุณผู้ชมครับก็คือเป็นมาเป็นชุดมาพร้อมกับเตียงเลยนะครับเราต้องแกะ
นี่เลยต้องประกอบอ่ะเพราะอันนั้นมันแข็งเกินไปนิดนึงเลย
ใช่ไหม
เออเพราะตอนที่ลองมันนิ่มเพราะมันมีอันนี้ด้วย
เอาก็รออะไรอ่ะเขาแกะให้เราไม่ใช่เหรอ จัดเลยเด้เนี่ยมันเป็นฟูกรองนอนเพิ่มนะฮะ
ได้
เนี่ย แล้วก็จะมีหมอนอย่างกับดินโดเลย <laughs> หมอนข้างอะไรก็ไม่รู้ <laughs> ไม่คือมึงไม่ใส่ปลอกหมอนเลยใช่ไหม
มันใส่แล้วมันเลอะน้
อ๋อมันใส่มาแล้วน้ำคุณนึกว่ามึงนอนสภาพหมอนอย่างนี้หมดเลย เยอะนี่
แต่ก็ไม่มีปัญหานะถ้ายังนอนอย่างนั้น
ไม่มีปัญหาเอาละครับ <laughs> ลากเข้าไปแบบทรมาน นะฮะก็จริงๆคือวันนี้นะครับมีอัปเดต ให้น้องๆนะครับรับฟังนิดนึงให้แฟนคลับรับฟังนะครับอันนี้คือขออนุญาตให้บูมมันจัดการตัวมันเองนะครับก็คือบ้านหลังนี้ครับบ้านขยะนะครับตอนนี้ ผมก็ได้ทำการซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับตอนแรกเป็นบ้านเช่าใช่ไหมครับเราก็ทำการขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วก็ ซื้อแล้วก็ตอนนี้อยู่ในระหว่างกระบวนการโอนชื่อเจ้าของนะครับจากของเดิมเป็นของผมนั่นเองซึ่งทีนี้โอ้โหเราก็พูดได้เต็มปากเต็มคำแล้วใช่ไหมบูม
ใช่เป็นบ้านของเรา
ใช่ This is my house บ้านขยะไงบ้านของเราสองคน <laughs> มีแค่เราสองคนอยู่ อาจจะรีโนเวทบ้านนิดนึงนะฮะแล้วก็ ผมก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อดีนะครับก็จริงๆคือปลื้มใจแหละนะครับว่าบ้านนี้เป็นของเราแล้วอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่สมัยบ้านมันรกใช่ไหมครับผมใครที่ติดตามมานานแล้วดูคลิปเก่าๆเนี่ยจะต้องรู้ว่าบ้านนี้มันสุดยอดมากนะครับมันสุดยอดขนาดที่ว่า มุ้งลวดเนี่ยเมื่อกี้ก็หลุดออกมานะฮะนี่เพิ่งหลุดเลยนะฮะเนี่ย อันนี้เพิ่งหลุดเลยนะเนี่ยเอา อยู่ๆก็หลุดโชว์ ซื้อบ้านแถมหมานะฮะตัวหนึ่งสีดำแบ๊กนะฮะ ก็แถมหมามาตัวหนึ่งนะครับก็กลายเป็นว่าที่ของเราเนี่ยติดกัน2ที่นะฮะก็ขอบคุณมากๆนะฮะที่ ติดตามเราแล้วก็ทำให้ สนับสนุนพวกเราจนมีวันนี้นะก็คือเป็นเจ้าของบ้านขยะนั่นเองไอ้เหี้ยดูภาคภูมิใจมากเลยกูเป็นเจ้าของบ้านนี้แล้วโว้ยเย้ นะ เอาละทีนี้ บูก็จะทำการจัดตั้งเตียงเอ๊ะนี่มันล็อกยังไงเนี่ย อ๋อมันมีสายลูดไปข้างล่างนี่ถูกป่ะนี่มันต้องล็อกเข้ามาข้างล่างนี่
อ๋อล็อกเตียง
ใช่มันต้องล็อกกับเตียง มันต้องยกขึ้นมานิดนึงชืบนี่มันต้องดึงลงมาข้างล่างแบบนี้ เอาล่ะทีนี้เสร็จละ
โอ้โหนิ่มกว่าเดิมอีกอะ
ใช่มึงสามารถกระโดดลงเตียงได้เลยนะ เฮ้ เตียงใหม่ เด้ง แล้วเกือกกิ้งเฮ้ยสมัยเด็กๆกูชอบนะ กูชอบกิ้งบนเตียงก็มันดีโดยเฉพาะเวลาไปพักโรงแรมกับแม่นะ นี่มันเตียงระดับโรงแรม 4-5 ดาวเลยเนี่ย จริงๆนะนี่มันเตียงคุณภาพระดับโรงแรม 4-5 ดาวเลยเว้ยเยี่ยมเลยนะ
มีอย่างเดียวลืมสั่งผ้าปูที่นอน
ลืมสั่งผ้าปูที่นอนอ่ะ
แต่ไม่เป็นไรมีไอ้นี่ปูได้
มีอะไรปูอ่ะ แล้วทำไมสายไฟห้องบูมันเป็นอย่างนี้วะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
คืออะไรวะเนี่ย
ต้องไปถามบ้านเก่า
คืออะไรวะเนี่ย โอเค อ๋อเจ้านี้เทปูแผ่นผ้าปูก่อนเหรอ
เดี๋ยวค่อยสั่งมา
เมื่อกี้กำลังดูหรูเลยตอนนี้ดูกลายเป็นเตียง อ่ะโอเคถือว่าอยู่ได้
เราอยู่ไปก่อน
อยู่ไปก่อนใช่ไหม
อยู่ไปก่อนนอนไปก่อน
หมอนนะหมอนเขาแถมว่าไอ้หมอนมันแถมมานี่
แขนมาหมอนสวยด้วย
ไปดูแป๊บนี่มีหมอนแถมด้วยนะครับ หมอนตาสิงโตนะ นี่นะครับก็เป็นแบรนด์มาตรฐานนะก็คือมันเหมือนคนจะซื้อมือถืออ่ะก็เลือกแต่แถวพวกแบรนด์พวกซัมซุงอะไรพวกนี้ใช่ไหมไอ้หมอนนะหมอนที่มีราคาก็จะเป็นแบรนด์นี้น่าจะเป็นแบรนด์แบบมาตรฐานนะครับไอ้หมอนแบรนด์หัวเสือเนี่ย นะฮะ เขาแถมให้บูมันหนึ่ง ดูดี แต่ถามว่าโอ้โหเตียงราคานี้ต้องใช้ผ้าปูพิเศษ ทำจากหนังหมา
299
299ไม่ได้ ว้าว ว่าทีนี้มึงก็ รู้สึก feeling good เลยเนี่ย โอ้โห กูลงมานอนกับมึงได้ไหม
ได้
<laughs> ได้แล้วถือมีดมาทำเหี้ยอ๋ออันนี้มีดทำอาหารเหรอเขาเรียกว่ามีดอะไรนะ
อารันยิ
มีดอรัญยิก
ตอนนี้
อ๋อ มีดอรัญยิกนี่เหมือนเป็นมีดไว้ลงของปราบผี
นั่นแหละ
ใช่ไหม มันเป็นมีดไว้ลงของแบบดูทรงใหม่อีกรอบได้ไหม น้องๆอาจจะงงมีดอรัญยิกเป็นไงไม่ใช่มันจะโค้งๆนะฮะ คือถ้าในหนังผีเนี่ยเขาจะไว้ลงของเว้ยของพ่อพ่อหมอมีดอรัญยิกเนี่ย <laughs> มีดปราบผีเหรอ แลกห้องกันไหม
ไม่
<laughs> จริงๆคือ ไปดูห้องพี่ไหมตัวอย่าง
ไม่ต้องดูเห็นจากนี้ก็รู้แล้ว
<laughs> ไม่ดูเตียงห้องพี่หน่อย เตียงห้องพี่เตียงดีนะลาซาด้าจัดโปร 10,000 บาทได้ครบเซ็ตเลยบูม <laughs> ได้ยันตู้เสื้อผ้าเลยนะตู้เครื่องแป้ง10,000 บาท
ไอ้เหี้ยเฉลี่ยโต๊ะละกี่บาทเนี่ย ขึ้นมานั่งดูดิ
โอ้ยขึ้นมานั่งเหรอรู้สึกเป็นเด็กเลยกูเป็นเด็กเสียมาแล้วครับพี่บูมค่ะ ก็เดี๋ยว ว้าว
พี่โทรสั่งเครื่องดื่มแป๊บนึงนะ
ก็สงสัยเครื่องดื่ม วันนี้เราจะคุยเรื่องอะไรกันดี เริ่มจากรูปก่อนใช่ไหม เริ่มจากรูปกันก่อน
เริ่มจากรูปหลวงพ่อคูณก่อน
รูปหลวงพ่อคูณจี้ฉันเพิ่งเห็นนะมีรูปหลวงพ่อคูณอันนี้ไม่ใช่หลวงพ่อคูณ โอ้ยนี่
ไม่รู้พูดไปก่อนเป็นมุก
มันเป็น มีน้ำจีนเนี่ย เตียงใหม่แต่เอาของมากินบนเตียง ไม่ถูกหลักจริงๆคือเดี๋ยวนี้มันจะมีผ้าปูเตียงแบบเขาเรียกว่าเป็นผ้ากันน้ำเว้ย คือมันจะเป็นผ้าที่ น้ำโดนแล้วมันจะไม่ซึมลงเตียงอ่ะคือเอามาปูก่อน แล้วจากนั้นก็เอาผ้าปูเตียงมาลงอีกทีหนึ่งผ้าปูที่นอนอ่ะก็คือต้องมีผ้ากันน้ำไว้ดีมากดีมากเวลาเรากินอาหารบนเตียงนะว่าทำน้ำหกเนี่ยว่าเทรดหุ้น บูมเทรดหุ้น
ดอยแล้วตัว
ซื้อไปแล้วติดดอย <laughs> ติดดอย
ติดดอยแล้วตัวนึง
กำไรหายเหรอทุนหายไปแล้วเราก็เริ่มเล่นหุ้นเนี่ยถามว่าเล่นเป็นไหมเล่นไม่เป็น เนี่ยบูม
จริงเหรอ
พี่เล่นไม่เป็น
ไม่เชื่อ
เฮ้ยจริงพี่เล่นไม่เป็นแล้วคนเล่นเป็นเขาต้องออกมาตั้งกลุ่มแล้วอาจารย์เจมอะไรอย่างงี้ เด้งโจ <laughs> เด้งโจ
ได้
เดี๋ยวน้องหาว่าไม่เด้งโอ้เยี่ยม
เหลือแอร์
เฮ้ยเหี้ยอะไรเนี่ยกูเพิ่งเห็นว่าแอร์เป็นอย่างเงี้ย
มันเกิดจากว่าไอ้เหี้ยแอร์ตัวเนี้ย ไอ้เหี้ยกูเรียกช่างมาซ่อมอ่ะเป็น10 รอบเลยเว้ย
แล้วมันไม่พัง
น้ำมันก็ยังรั่วอยู่เลยนะเข้าใจไหม
อ่าฮะ
มันรั่วแบบมันรั่วอยู่นั่นแหละเว้ยจนหาสาเหตุไม่ได้มันรั่วจากเหี้ยอะไรวะเคยเดือนหนึ่งมาซ่อม3 รอบอ่ะยังรั่วเว้ย
เดือนหนึ่งรอบสามรอบ
มันก็ยังรั่วกูบอกช่างมันรั่วเขาก็เปลี่ยนอะไรเปลี่ยนอะไรแล้วมันก็ยังรั่วเว้ยกูเลยตัดสินใจถอดแม่งทั้งหมดเลยเหี้ยแล้วก็เอาไอ้เหี้ยนี่มาใส่ เนี่ยเอานี่มาใส่แล้วก็โยงเข้าไปในถังน้ำ
อ๋อมันเป็นที่รองน้ำแอร์ใช่ไหม
กูลองน้ำแอร์แล้วก็ให้มันอยู่อย่างนี้ไปเลยแล้วเวลากูจะล้างกูที่ฉีดมึงมาล้างเลย
อ๋อกูก็ว่ามีถังไว้ทำไมเว้ยอ๋อคือน้ำมันรั่วมาเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่กูก็เลยแบบให้มันอยู่อย่างนั้นไปเลยเว้ย
โอ้จี้ โอ้แต่ก็เย็นดีเนี่ย
เย็น
โอ้เย็นมากนะฮะ
คือถ้าไม่นับอะไรมันก็คือแอร์นอกบ้านแค่กูถอดกรอบมันออกเว้ย
ใช่ไหมมันคือแอร์ธรรมดาเนาะ รูปลักษณ์แม่งปีศาจเหลือเกิน
แล้วเวลากูจะล้างกูก็ฉีดได้เลย
อ๋อฉีดเลย
ปิด
อ๋อก็นี่คือมึงล้างแอร์เองเลย
กูล้างแม่งเลยเวลาวันไหนมันอุดตันเวลาวันไหนมันไม่ร้อนมันไม่เย็นแล้วกูก็เอาของมึงมาตั้งแล้วก็ฉีด
เป็นนักแคสเกมไม่บอกแต่ว่านักล้างเป็นช่างแอร์ด้วย
บันไดก็มีซื้อบันไดมาด้วย
โอ้
ล้างเองหมดถอบจนแม่งกูรู้แล้วไอ้เหี้ยว่าส่วนประกอบมันมีเหี้ยอะไรบ้างไงสัส
กูจะบ้าไอ้เหี้ย อะไรที่เหลือคือห้องบูมก็คือตู้เซิร์ฟเวอร์นะอาจจะต้องย้ายตู้เซิร์ฟเวอร์ออกไปข้างนอก แล้วก็มีตู้เย็นด้วยนะก็ว่ามันเอาน้ำมาจากไหน ว่าดีนะ
แล้วที่เหลือก็เอาไปไว้ข้างนอกเพราะว่าเราก็นะ
ว่าดีดีดี
แต่ตู้เย็นกูอาจจะเอาไว้ข้างใต้นี้
อ๋อตู้เย็นมันเล็กมันเอาไว้ข้างล่างได้ใช่ใช่ใช่
ไว้ข้างล่างเอาไว้เปิดแล้วก็กินเลย
แล้วกินเลยอ่ะชีวิตดีนะ
วางแผนแล้ววางแผนข้างในไมโครเวฟต้องกูให้มึงนะ
ไมโครเวฟมึงให้กู
ดีไหมไม่ต้องซื้อหรือซื้อไปแล้ว
<laughs> ซื้อใหม่ก็ได้บูม
ไม่เป็นไรใช้ได้
อ๋อไว้ของบ้านใช่ไหมไว้ข้างหลังบ้านเนาะ
มีสองตัวสองตัวดีสองเมนูเวฟอันนี้ก่อนแล้วเวฟอันนึง ใช่ไหม
สามเมนูเลยไหม เวฟ
มีสามตัวเหรอ
เอาเวฟแล้วใส่ไปในเวฟอีกทีนึงไง
มึงบ้า
<laughs> อะไรก็ไม่รู้ ไม่ต้องงงนะกล้องเป็นเหี้ยอะไร <laughs> ผมกำลังกิ้งอยู่
จริงๆตบสั่งเยอะ
<laughs> กำลังกิ้งอยู่สำหรับวันนี้ครับ ที่นอนใหม่ ของบ่าวบูม ถือว่าชีวิตดีขึ้นนะครับพัฒนา เราเริ่มผุดออกมาจากโคลนตมแล้วบูม
ใช่
ตอนแรกเราอยู่ใต้โคลนตมเลย <laughs> เขาเรียกว่าบัวสี่เหล่าใช่ไหม เรานี่น่าจะบัว20เหล่า <laughs> เราจะเริ่มมาจากเป็นกอหญ้า <laughs> เป็นกออยู่ในโคลนอีกทีหนึ่งเอาละครับวันนี้โอ้โหถือว่ามาไกลนะก็ถือว่าพัฒนาชีวิตได้ค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับน้องๆ ที่โตแล้วนะครับหรือว่าน้องๆที่มีกระตังก็อย่าลืมใส่ใจเรื่องการนอนด้วยนะครับ อันนี้มันสุดวิสัยจริงๆนะครับห้องมันระเบิดแล้ว
แต่จริงๆจะนอนแบบเดิมมันแหละ
น้ำมันท่วมนะครับ จริงๆจะนอนแบบเดิมใช่ไหมแต่ว่าถ้านอนแบบเดิมเนี่ย คือยังไงก็แก้ปัญหาน้ำมาขังห้องนี้ได้ลำบากนิดนึง
เราก็ตัด
ใช่ไหมเราก็ตัดปัญหาเลย
ปัญหาที่ต้นเหตุไปเลยเว้ย
ก็คือเราซื้อเตียงยกสูงไปเลยให้มันจบๆนะครับก็จะได้
นอนสบายเลย
นอนสบายด้วยนะครับนี่ก็บูมก็ เหมือนดาราหนังโป๊อย่างที่ผมบอก <laughs> น้องจ้า ถ่ายพรฮับได้เลยนะเนี่ยโอเคครับสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับชีวิตดีขึ้นแล้วสำหรับวันนี้ใคร ชอบใครอยากให้กำลังใจก็ กดไลค์สักคนละทีนะครับจะขอบคุณมากๆครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ
ครับ
บ๊ายบายจ้า